บางครั้งการใช้ชีวิตเนี่ยก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ แผนของคุณล้มเหลว คุณตกงาน คุณขับรถชน และไม่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยจะไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณเสมอไป แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะชีวิตคือสิ่งที่คุณต้องจัดการให้ได้ ไม่ว่ามันจะโยนอะไรมาหาคุณก็ตาม เมื่อมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจไม่ใช่ความผิดของคุณโดยตรง แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความเชื่อที่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว แล้วคุณคิดว่าไม่มีอิทธิพลอะไรเหนือชีวิตเลย คุณก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามหรือเปลี่ยนแปลงอะไร ผลก็คือ คุณจะติดอยู่ที่เดิมครับ ไม่ก้าวหน้าไปไหน หรือประสบความสำเร็จอย่างที่คุณอยากเป็น ชีวิตไม่เคยง่ายครับ เรื่องแย่ๆสามารถเกิดขึ้นได้กับคุณทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามหรือทำอะไร แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับคุณ มันคือความรับผิดชอบของคุณครับ ที่จะต้องหาทางแก้ไข ว่าจะทำอย่างไรต่อไป หลายคนมีความเชื่ออยู่ในใจว่าความสำเร็จเนี่ยต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทระดับสุดโต่ง ต้องทำงานหนัก ต้องอดทนอย่างทรมานสุดๆ ซึ่งก็จริงอยู่บ้างครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าคุณทำสิ่งที่ยากเป็นเวลานานพอเนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยจะไม่ยากสำหรับคุณอีกต่อไปครับ เช่น ถ้าคุณไปยิมติดต่อกันหลายปี ผมกล้าพูดได้เลยตอนนี้มันไม่ใช่ความท้าทายเหมือนวันแรกอีกแล้ว คุณอาจสนุกกับมันด้วยซ้ำ ความจริงก็คือ คุณต้องพยายามอย่างหนักเพียงไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนแรกเท่านั้นครับ หลังจากนั้นถ้าคุณรักษาโมเมนตัมเอาไว้ได้ มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ โมเมนตัมคือพลังของการก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณยังทำอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงนิดเดียว มันก็ผลักคุณไปข้างหน้า แต่ในทางกลับกันโมเมนตัมก็ใช้ทำลายคุณได้เช่นกันครับ การตัดสินใจเล็กๆที่ผิดซ้ำๆ เช่นขี้เกียจไม่เริ่มวันนี้ ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นนิสัยไม่ดีที่ฉุดคุณไว้ที่จุดเดิม เพราะฉะนั้นจำไว้ครับ โมเมนตัมคือเครื่องมือที่สามารถสร้างชีวิตที่งดงาม หรือทำลายชีวิตของคุณได้เช่นกัน ในวันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลย แค่รักษาโมเมนตัมไว้ก็พอ ถ้าวันนี้คุณไม่ไปยิม อย่างน้อยคุณก็ออกไปเดินเล่นครับ ทำอะไรสักอย่าง เพียงเพื่อบอกตัวเองว่าฉันยังไม่หยุด การมีเป้าหมายและเขียนลงไป แค่ทำสิ่งนี้เนี่ยก็เหนือกว่าคนอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และถ้าคุณกำลังดูสิ่งนี้อยู่ ผมมั่นใจว่าคุณเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แต่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นี้มันมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่จะบรรลุเป้าหมายของตัวเอง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ เพราะคนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายอิงจากผลลัพธ์ เช่นประสบความสำเร็จ มีธุรกิจใหญ่ อยากได้รถคันใหม่ แต่ปัญหาคือความต้องการของเราเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาครับ วันนี้คุณอยากได้อย่างหนึ่ง พรุ่งนี้คุณอยากได้อีกอย่างหนึ่ง มันจะขยับหนีไปเรื่อย ดังนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะขยับหนีไปเรื่อยๆ คุณเอามันไปวางไว้บนแท่นสูงจนดูเหมือนไกลเกินเอื้อมครับ ถ้าคุณอยากเป็น ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย คุณต้องตั้งเป้าหมายจากการกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์ครับ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าปีหน้ามีรายได้เท่านั้นเท่านี้ ลองเปลี่ยนเป็นฉันจะทำงานวันละกี่ชั่วโมง หรือจะฝึก skill นี้ทุกวัน เพราะเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยมันวัดได้ติดตามได้และปรับปรุงได้ เป้าหมายที่มีผลลัพธ์เนี่ยมันก็ดี ผมไม่ได้บอกว่าอย่ามี แต่ถ้าคุณใช้มันเป็น แต่ถ้าคุณใช้มันเป็นเข็มทิศนำทาง โดยไม่มีแผนลงมือ คุณจะเหมือนคนที่เดินในความมืดครับ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องก้าวไปทางไหน จำไว้ว่าโฟกัสที่การกระทำครับ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์อย่างเดียว ผมมั่นใจว่าคุณดูมาถึงตรงนี้ คุณรู้แล้วว่าตัวเองอยากไปที่ไหน และรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร แต่ปัญหาคุณยังไม่เริ่มครับ มัวแต่คิด รอข้อมูล รอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเมื่อถึงเวลาที่คุณคิดว่าพร้อมเนี่ย โอกาสนั้นมันก็อาจจะผ่านไปครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ มันคือความเชื่อมั่นในแผนของคุณครับ เชื่อในกลยุทธ์ที่วางไว้ เพราะมันจะได้ผลถ้าคุณเริ่มลงมือทำ คุณไม่โง่ คุณรู้อยู่แล้วว่าคำตอบที่ถูกคืออะไร และมีเพียงทางเดียวที่แผนคุณจะล้มเหลวคือคุณไม่เริ่มทำอะไรเลยตั้งแต่แรก ดังนั้นทุกครั้งที่คุณมีแผนงานอยู่ตรงหน้าเนี่ยอย่าคิดเยอะครับ เพราะยิ่งคิดคุณจะยิ่งหาข้ออ้างที่จะไม่ทำ ทำมันเลยทันทีครับ เมื่อคุณยืนอยู่ตรงขอบเนี่ยก็แค่กระโดดครับ นั่นแหละคือทั้งหมดที่คุณต้องทำ ทุกคนบนโลกใบนี้มีเส้นทางของตัวเองครับ ไม่มีใครเดินเหมือนกัน และคำแนะนำไม่ว่าจะจากใครก็ตาม ก็อาจใช้ได้ผลกับบางคน แต่อาจไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วทุกอย่างจบลงที่สิ่งเดียว นั่นคือชีวิตคุณ เหตุผลที่คุณพัฒนาตัวเอง แรงผลักดันที่อยู่ข้างใน และนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในแบบของตัวคุณ คำแนะนำที่ผมเคยพูดในช่องนี้ หรือสิ่งที่คุณได้ยินจากที่อื่นๆ มันเป็นเพียงสิ่งที่ใช้ได้ผลสำหรับผม แต่บางครั้งเนี่ย ผมก็อาจจะผิดครับ และนั่นแหละคือเหตุผลที่คุณต้องคิดและตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าพึ่งพาคำพูดของใคร หรือสิ่งใดเพียงสิ่งเดียว เพราะคุณอยู่บนเส้นทางของคุณ คุณต้องค้นหาว่าอะไรได้ผลกับคุณ อะไรเสริมจุดแข็งของคุณ อะไรเสริมจุดอ่อนของคุณ การทำตามคำแนะนำจากออนไลน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าปัญหาทั้งหมดของคุณจะหายไปครับ เพราะเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยปัญหามันจะยังอยู่ และคนที่ยังอยู่ตรงนั้นกับคุณเสมอก็คือตัวคุณเอง แทนที่จะพยายามหาคำตอบจากวิดีโอ จากบทความ หรือจากใครสักคน ลองหาคำตอบจากข้างในของตัวคุณเองครับ การเขียน journal ก็ดีเหมือนกันครับ มันเหมือนแบบได้ทบทวนตัวเอง ได้รู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เรากำลังทำอะไรอยู่ เหมือนมีสติว่า เฮ้ย ช่วงนี้เราเป็นยังไง ทบทวนตัวเองอะไรเงี้ยครับ ผมชอบมากการเขียน journal คุณต้องลองหาคำตอบจากตัวคุณเองครับ พัฒนากลยุทธ์การใช้ชีวิตของคุณในแบบที่เป็นคุณ เพราะไม่มีวิดีโอไหนเนี่ย หรือคำแนะนำไหนๆจากโลก ที่จะดีไปกว่า คุณรู้จักตัวเองจริงๆครับ